สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารีนามะมิงนะคะ ค่ะวันนี้จะมาสอนเรื่องเกี่ยวอาจะมาพูดเกี่ยวกับการเสริมแรงนะคะ อย่างครูพอเข้าพอเข้าไปสอนนะคะ ครูจะให้นักเรียนปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้งเปิบเปิบปรบมือสามครั้งเปิบเปิบเปิบแล้วก็ครูจะชมว่าอ้าววันนี้นักเรียนเก่งมากค่ะคำว่านักเรียนเก่งมากก็คือเป็นการเสริมกำลังใจให้กับนักเรียนค่ะในในที่นี้นะคะการเสริมกำลังใจก็จะมีหลายอย่างด้วยกัน อย่างเช่นการเสริมกำลังใจด้วยการเสริมกำกำลังใจด้วยการใช้กริยาท่าทาง อย่างเช่น ยิ้มให้กับนักเรียนเวลานักเรียนตอบถูก อย่างเช่นปรบมือให้กับนักเรียนเมื่อเวลาเก็บสมุดให้กับครูได้ค่ะ แล้วก็การเสริมกำลังใจบางทีก็จะเป็นเสริมภายในทันทีเมื่อนักเรียนตอบว่าเอาไหนวันนี้ลองยกตัวอย่างคำควบกล้ำกลอสิคะพอนักเรียนตอบว่ากล้ำกลืนค่ะครูก็ปรบมือให้เก่งมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมกำลังใจให้กับนักเรียนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการเสริมกำลังใจด้วยด้วยการให้ ประมาณของเล็กๆน้อยๆเมื่อนักเรียนอย่างสมมุติว่านักเรียนสอบได้ที่หนึ่งของห้องครูบางทีก็ครูอาจจะให้รางวัลเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นกล่องดินสอนี้ค่ะเอาครูมอบให้รางวัลสำหรับคนเรียนเก่งค่ะประมาณนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นการเสริมกำลังใจที่เกี่ยวกับ ติดตามความคืบหน้าของนักเรียนอย่างอาจจะติดบอร์ดสำหรับนักเรียนที่อ่านหนังสือดีเด่นประมาณนี้นะคะอ่านหนังสือดีเด่นเพื่อให้เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเห็นความก้าวหน้าของตัวเองค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเสริมกำลังใจเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ